ขอมาก็จัดไปนะครับผมกับรวมราคา iPhone ทุกรุ่นนะฮะที่ยังวางขายอยู่ในช่วงเดือนสิงหาตอนนี้เนี่ยราคาเหลือเท่าไหร่กันบ้างนะครับเผื่อใครจะสอยไปใช้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี้รวมมาให้แบบครบๆเลยป่ะ หลายคนขอกันมาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจอาจจะไปหาข้อมูลเองหรือว่าขี้เกียจออกไปเดินนะครับผมถามข้อมูลเองนะฮะแต่ไอ้ก็เลยมาสรุปราคาของ iPhone แต่ละตัวแล้วกันที่ยังคงวางขายอยู่ในศูนย์ในช็อปแต่ละที่นะตอนนี้นะครับผมว่าราคาไปเท่าไหร่กันบ้างแล้วในช่วงเดือนสิงหาก่อนที่ตัวใหม่จะเปิดตัวออกมาบางคนก็อยากจะได้ไปใช้ก่อนนะครับผมเอาไปหาประโยชน์ก่อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับรวมมาให้เรียบร้อยแล้วในแต่ละที่ทั้ง Apple Store เอ ไอ เอส True ดี แท็ก อะไรอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะอย่างแรกเป็นรุ่นที่เอ่อหลายคนก็เล็งๆเหมือนกันว่าเอ๊ะลดราคาหรือยังนะนะครับก็คือตัวของ iPhone แก๊ง สิบสี่ ทั้งหลายนั่นเองนะครับนี่ไอใช้ สิบสี่ Plus ตัวนี้นะครับ <laughs> นะบางคนเล็งๆไว้อยู่มาเดี๋ยวเราขอไล่ไปในฝั่งของ Apple Store ก่อนแล้วกันก็คือในฝั่งของเว็บ Apple เลยนะที่ใครอยากจะเดินไปซื้อก็ราคาเต็มๆคือราคานี้เลยนะครับอ่ะขอไล่ไปตั้งแต่ iPhone สิบสี่ Pro Max รุ่นท็อปสุดก่อนแล้วกันที่ใครหลายคนนะหมายตาไว้นะครับอ่ะราคาของตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับขยับ สองร้อยห้าสิบหก จิกขึ้นมาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทและ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทและตัวท็อปสุดหนึ่งเทเลไบต์อยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นราคา standard ที่ Apple เขาขายกันเลยนะครับถัดมาเป็นรุ่นตัว Pro นะครับสิบสี่ Pro ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ย สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ห้าร้อยสิบสอง จิก ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย และหนึ่งเทราไบต์นะครับผมอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าก็อันนี้ก็ดูราคามาตรฐานไปก่อนละกันนะสำหรับรุ่นถัดมาที่ไอใช้อยู่นะครับ iPhone สิบสี่ Plus นะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก จิกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทและ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับอ่าและก็ตัวน้องเล็กสุดนะไอคือ iPhone สิบสี่ นั่นเองโดย iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมเริ่มต้นเลยนะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ขยับขึ้นมา สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทและตัวสุดท้าย ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาของ Apple นั่นเองนะครับอ่ะขยับมาใครที่อาจจะเป็นลูกค้าในฝั่งของเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ เอส True ดี แท็ก นะครับไอก็ไปรวบรวมราคาเริ่มต้นในการที่จะได้ครอบครองน้อง iPhone สิบสี่ มาแล้วนะครับซึ่งของเครือข่ายพวกนี้นะครับแน่นอนจะต้องซื้อเริ่มต้นตรงนี้นะราคาแบบว่าเบสมาตรฐานตรงนี้เลยคือต้องนะครับสมัครเป็นรายเดือนกับเขาอยู่นะเป็นแพ็กเกจที่เขากำหนดก็ว่ากันไปอาจจะ จ่ายเพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน กว่าบาทอะไรก็ว่าไปซึ่งซึ่งจะได้พวกอินเทอร์เน็ต พวกเอ่อการโทรอะไรเงี้ยแบบ unlimit อะไรเขาว่ากันไปนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกทีว่าแต่ละเจ้าเขาน่าสนใจยังไงเจาะเครือข่ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือราคาเริ่มต้นให้ดูก่อน อาจจะมีจ่ายค่าล่วงหน้าอะไรเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับ แต่นี่ขอเอาราคามาเทียบเทียบให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อย่างตัวของ เอ ไอ เอส นะครับผม iPhone สิบสี่ Pro Max นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกจากเมื่อกี้ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ตอนนี้เนี่ยสามารถเริ่มได้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ และถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิก สามหมื่นหกพันสามร้อย บาท และตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย บาท และหนึ่งเทราไบต์นะครับ อันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ เห็นว่ามันต่างกับตัวที่เราซื้อกันแบบว่าสดๆ ตรงนั้นไปมันก็ห่างกันเยอะพอสมควร แต่สำหรับคนที่เฮ้ยจ่ายรายเดือนเท่านั้นอยู่แล้ว เออสลับเปลี่ยนมามันก็รู้สึกว่าได้ค่าเครื่องที่ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถัดมาคือตัวของ สิบสี่ Pro นะครับกับ เอ ไอ เอส เนาะ สิบสี่ Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ห้าร้อยสิบสอง จิก สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท และตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับผม ห้าหมื่น กับอีก สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ ถัดมารุ่นธรรมดากันบ้างนะ อย่าง สิบสี่ Plus นะครับผม ตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และตัว ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค ถัดมาเป็นน้องเล็กนะ iPhone สิบสี่ นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาท เอ้ย เฮ้ย ตัวนี้ลดไปเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ หมื่นสองพัน เลยนะ เออ นะครับ และถ้าเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย และ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง อันนี้คือในฝั่งของ เอ ไอ เอส นะครับผม ใครเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส หรือว่าจะย้ายเข้ามาก็ลองเช็คราคาตามนี้ได้เลย ว่าถัดมาเป็นในฝั่งของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ บางคนก็อยู่ในฝั่งของ ดี แท็ก อ่ะอยากจะอัพขึ้นมาใช้รายเดือนเพิ่มขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะได้ราคาเครื่องที่ถูกลงก็ว่ากันไป ในตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผม อันนี้ของทาง ดี แท็ก นะ หายไป หนึ่ง ความจุนะครับ ตัว ดี แท็ก จะไม่มีหนึ่งเทราไบต์เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ สาม ความจุเท่านั้นเองนะครับผม นั่นคือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกในราคา สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับผม ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิก สามหมื่นหกพันสามร้อย บาท และตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับผม อ่ะ ขยับมาในฝั่งของรุ่น Pro กันบ้าง ตัว Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนั่นเอง ไปดูกันต่อที่รุ่น Plus นะครับผมสำหรับค่ายของ ดี แท็ก นะฮะ รุ่น Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ สองห หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับและตัว สองร้อยห้าสิบหก จิก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับและตัวสุดท้าย ห้าร้อยสิบสอง จิกของรุ่น Plus นะครับ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองอ่าถือว่าเฮ้ยในฝั่งของ ดี แท็ก ถือว่าต่างกับตัวของ เอ ไอ เอส แล้วก็ตัวของ Apple เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ต้องไปเช็คดูกันทีนึงนะครับว่าเขาให้ราคารายเดือนต่างกันขนาดไหนแต่คิดว่าถ้าเยอะขนาดนี้รายเดือนอาจต้องแพงกว่าเจ้าอื่นนิดนึงเนาะในฝั่งของตัว สิบสี่ ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกในฝั่งของ ดี แท็ก เนี่ยเหลืออยู่แค่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเริ่มต้นไปก็จัดได้เบาๆไปเลยนะครับผมและตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย และตัวสุดท้าย ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในฝั่งของ ดี แท็ก ตระกูล สิบสี่ ทั้งหลายทั้งแหล่เลยนะครับมากับค่ายสุดท้ายนะครับของ iPhone สิบสี่ นะก็คือในฝั่งของ True นะครับอ่ะไปเริ่มมาเลย iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนาะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับสองร้อยห้าสิบหก จิกอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับหมดแล้วของ True จะมีเหลือแค่ สอง ความจุเท่านั้นนะครับผมตัว ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่ง เทในฝั่งของตัว Pro ไม่มีนะจ๊ะอ่ะเป็นตัวของ สิบสี่ Pro แล้วกันต่อมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเหลืออยู่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับถัดมาตัว iPhone สิบสี่ Plus นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะตัวนี้ในฝั่งของ True นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะถ้าเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกสำหรับตัว Plus นะอันนี้ตอนที่ดูตอนนี้มันเหลือแค่สีเหลืองมั้งอืมแต่ไม่รู้ว่าถ้าหลังจากนี้นะหลังจากคลิปออกไปแล้วนะครับผมสีเหลืองตัวนี้มันจะหมดไปแล้วหรือเปล่าเออแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะตัว Plus ก่อนหน้านี้มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ทำไมสต็อกห้าร้อยสิบสอง จิกมันหมดเออแสดงว่าคนก็จัดจัดจัดกันไปเยอะเหมือนกันนะเออเหลือแค่สีเหลืองเลยนะครับผมในราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone สิบสี่ Plus ห้าร้อยสิบสอง จิกถัดมา iPhone สิบสี่ กันบ้างนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กับอีก แปดร้อย บาทอู้อันนี้จาก สามหมื่นสองพัน โอ้ลดเป็นหมื่นเลยนะโอ้ลดเยอะนะเนี่ยลดเยอะนะเนี่ยนะครับผมและตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับและก็ตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกอันนี้ที่ดูมีเฉพาะสีเหลืองเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้คือตระกูล สิบสี่ ทั้งหลายที่รวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครดู สิบสี่ ก็อ่ะฟังรายละเอียดฟังราคากันให้ดีนะครับฟังไม่ทันวนดูอีกรอบได้ <laughs> มาสำหรับรุ่นถัดมานอกจาก สิบสี่ ที่มีแก๊งเยอะๆเมื่อกี้ไปแล้วนะครับผมบางคนก็ยังคงเล็งๆรุ่นเก่าๆกันอยู่เหมือนกันอย่าง iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม mini อย่างเงี้ยหลายคนก็ยังคงตามหาอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็พยายามไปหาราคาจากเออเครือข่ายต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันก่อนเหมือนกันนะครับอ่ะ Apple Store ก่อนแล้วกันในทั้งในเว็บแล้วก็หน้าร้านนะครับเขาจะมีอยู่เออทั้งสองตัวเลยนะครับผมเริ่มที่ สิบสาม ก่อนแล้วกันนะครับเป็นรุ่นที่หลายคนตามหาแหละก็คือ สิบสาม จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับอยู่ที่ สามห หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ และถัดมาเป็นตัวน้องน้อยนะครับ iPhone สิบสาม mini นะ ซึ่งบางคนก็เล็งๆอยู่หรือจริงๆไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องมันเล็กเกินไปนะครับ เรื่องจอเรื่องแบตอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ใครหลายๆคนแล้วกัน แต่เอามาบอกไว้ก่อนเผื่อคนที่ยังคงตามหาตัว สิบสาม mini นั่นเอง สิบสาม mini นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนาะ เริ่มอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย และตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะที่ในฝั่งของ Apple Store นั่นเองนะครับ ขยับมาในฝั่งของเครือข่าย เอ ไอ เอส กันบ้างนะครับสำหรับตระกูล สิบสาม นะครับผมอันเนี้ยลองเช็คดูมาแล้วนะ สิบสาม จะมี สิบสาม Pro Max สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม เลยในฝั่งของ เอ ไอ เอส นะครับ สิบสาม mini ไม่มีนะในฝั่งของ เอ ไอ เอส นะครับผมขยับไป สิบสาม Pro Max เฮ้ยจริงๆ หลายคนตามหานะ Pro Max เนี่ยบางคนก็อุ้ยยังยังสเปคอะไรต่างๆก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็หามาจนได้ แต่ก็ต้องลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละที่แต่ละสาขายังคงมีสต็อกสินค้าอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เป็นตัวฮอตฮิตเหมือนกันนะครับอ่ะอย่างแรก iPhone สิบสาม Pro Max นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับใน เอ ไอ เอส อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ไปลองดูที่ เอ ไอ เอส ได้นะครับ สิบสาม Pro เฮ้ย สิบสาม Pro ในฝั่ง เอ ไอ เอส ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ในราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับผม และในฝั่งของตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวรุ่น สิบสาม ธรรมดา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท โอ้ย ไม่ลงมาเยอะขนาดนี้ล่ะ เออ ถ้าใครยังอยากได้ สิบสาม กับ เอ ไอ เอส นะครับผมก็ลองไปดูลองไปจับแรงต่างกันได้เนาะ ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกตัวสุดท้ายสำหรับ iPhone สิบสาม ที่ เอ ไอ เอส นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กับอีก สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ นี่คือในฝั่งของ เอ ไอ เอส ตระกูล สิบสาม ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ แต่ลองไปเช็คดูในหน้าสาขาหรือที่ศูนย์ที่เพื่อนใกล้บ้านกันอีกทีหนึ่งว่ายังคงมีของอยู่หรือเปล่านะครับ ถัดมาที่ในฝั่งของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ บางคนก็นี่ใช้ ดี แท็ก อยู่อยากจะได้สัก iPhone สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ก็เพียงพอแล้วนะครับ <laughs> ในฝั่งของ ดี แท็ก เนี่ยอันนี้ลองเช็คดูแล้วมีถึง สิบสาม มินิเลยตั้งแต่ สิบสาม Pro Max ถึง สิบสาม มินิแทบจะมีครบอยู่นะครับ แต่ความจุครบหรือเปล่าก็ลองเช็คดูแล้วกันเนี่ยสิบสาม Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกที่ ดี แท็ก นะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ก็มีแค่ สอง ความจุเลยนะครับ ขยับมาเป็นตัว Pro กันบ้าง ตัว Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกสำหรับ iPhone สิบสาม อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ และตัว Pro สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับสำหรับ iPhone สิบสามเนาะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ และถ้าเป็น iPhone สิบสาม เฉยๆธรรมดา ในฝั่งของ ดี แท็ก ตรงนี้เหลืออยู่แค่ความจุเดียว สองร้อยห้าสิบหก จิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาตกอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือ สิบสาม ธรรมดา สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ แล้วก็เป็น สิบสาม มินิเลย เฮ้ย ในฝั่งของ ดี แท็ก เหลือ สิบสาม มินิทุกความจุเหมือนกันนะ สิบสาม มินิเยอะนะในฝั่งของ ดี แท็ก นะครับผมเริ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกกันเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ โอ้ มา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สองหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และตัว ห้าร้อยสอง จิกสำหรับ iPhone สิบสาม mini นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กับอีก สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือในฝั่งของ สิบสาม ทั้งหมดของ ดี แท็ก นะครับสำหรับ True นะครับอันนี้พยายามลองไปหาดูแล้วนะเหลืออยู่แค่รุ่นเดียวความจุเดียวซะด้วยสำหรับ True นะครับ iPhone สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท อันนี้คือมีแค่นี้เลยที่ไปหาข้อมูลมานะครับแต่อาจจะมีอัปเดตหลังจากนี้ก็ได้นะครับลองไปถามถามกันดูแต่ที่หาข้อมูลมีแค่ สิบสาม ความจุเดียวเท่านั้นเลยนี่คือ สิบสาม ทั้งหมดนะขยับลงมาจาก สิบสาม รุ่นรองลงมาที่เฮ้ยบางคนก็ยังคงตามหาแหละอยากได้มือถือที่ใช้งาน ห้าจี ดีไซน์หน้าจอขอบเต็มๆก็อาจจะนึกถึง iPhone สิบสอง ใช่ไหมเออซึ่ง iPhone สิบสอง จริงๆก็ยังคงมีวางขายกันบ้างนะครับแต่ในเรื่องของ Apple นะครับจะเหลือแค่ สิบสอง นะ สิบสอง มินิน่าจะโดนตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะในฝั่งของ Apple ก่อนแล้วกัน iPhone สิบสอง นะครับจะมีอยู่ สาม ความจุก็คือ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ ก่อนแล้วกัน iPhone สิบสอง หกสิบสี่ ใน Apple นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สามหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือของ Apple Store เลยนะครับผมแต่ก็ต้องลองดูทีนึงว่าจะมีของอยู่หรือเปล่าแต่ในเว็บของ Apple น่าจะคงมีของอยู่แหละเออลองไปเช็คกันดูได้มาถัดมาที่เครือข่ายของ iPhone สิบสอง กันบ้างนะครับ เอ เอส อันนี้เหลืออยู่แค่ สอง ความจุที่ไปหามานะครับคือ หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับตัว หกสิบสี่ ที่ เอ เอส เหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่านี่คือหมดแล้วนะในฝั่งของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ ดี แท็ก ของ iPhone สิบสอง เหลืออยู่แค่ความจุเดียวเลยก็คือ iPhone สิบสอง หกสิบสี่ จิกนะครับผมเขาขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีก สามร้อย บาทนะครับและถ้าเป็นตัว True นะครับ True ก็เหมือนกันเลยเหลือแค่ หกสิบสี่ จิกนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่ง ตามที่จะไอคิดนะตัว หกสิบสี่ จิกณปัจจุบันนี้เนี่ยแทบจะใช้งานไม่ค่อยพอเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าใครเล็งๆ iPhone ณปัจจุบันหลังจากเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกขึ้นไปก็จะดีกว่านะครับผมมาสำหรับรุ่น iPhone ถัดมาที่เฮ้ยยังถูกยกให้เป็น iPhone ที่กล้องสวยระดับหนึ่งแล้วก็ดีไซน์อะไรต่างๆมาดูโอเคก็คือ iPhone สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ iPhone สิบเอ็ด เนาะในเว็บของ Apple นะครับโดนถอดออกไปเรียบร้อยแล้วไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมจะเป็นปีแล้วนะเออแต่บางเครือข่ายเขาก็ยังคงวางขายอยู่นะครับเลยอาจจะหาราคาแบบ Official ใน Apple Store มาเทียบให้ไม่ได้นะครับที่ไปเจอมาหลักๆเลยนะครับผมจะมีอยู่ สอง เครือข่ายก็คือเป็น เอ เอส กับทาง ดี แท็ก นะครับที่ยังมี iPhone สิบเอ็ด อยู่เนาะ iPhone สิบเอ็ด ของ เอ เอส นะครับก็จะมี สอง ความจุคือ หกสิบสี่ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ดี แท็ก ก็เหมือนกัน หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับในฝั่งของ เอ เอส เนาะ หกสิบสี่ นะครับตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับและก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับในฝั่งของ ดี แท็ก นะฮะตัว หกสิบสี่ จิก iPhone สิบเอ็ด เนาะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก iPhone สิบเอ็ด นะครับของ ดี แท็ก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็อย่างที่บอกไปถึงแม้จะราคาเริ่มต้นถูกก็ยังคงต้องติดโปรติดสัญญาอะไรกับเขาก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้คือของ iPhone สิบเอ็ด ในแต่ที่ที่ยังคงมีอยู่นะครับคือมี สองที่นะจ๊ะมากับ iPhone อีกหนึ่งรุ่นที่ก็ตามหากันเยอะเหมือนกันเพราะบางคนยังคงชอบความเป็นย้อนยุคนิดหน่อยนะ <laughs> อย่าง iPhone เอส อี รุ่นที่สามนะครับที่เครื่องจอเล็กๆพกง่ายๆสบายๆดีไซน์เป็นปุ่มโฮมเออที่ Apple เขาก็ยังคงมีวางขายอยู่นะจ๊ะเออเริ่มต้นนะครับจะมีอยู่สามความจุก็คือ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะครับในฝั่งของ Apple Store เนาะ เอส อี สาม หกสิบสี่ จิก Apple นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมถือว่าเออราคาก็แอบแรงพอตัวนะครับเพราะมีการปรับขึ้นจากที่เปิดตัวมาเพราะตอนนั้นเปิดตัว หมื่นห้าพัน ตอนนี้อัพขึ้นเป็น หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยในฝั่งของเครือข่ายอื่นๆนะครับที่ เอา เอส อี สามเนี่ยยังวางขายอยู่เนาะก็จะมีอยู่ สอง เครือข่ายนะครับก็คือ ดี แท็ก กับ True ที่ไปเจอมานะครับผมในฝั่งของ ดี แท็ก อันนี้มีอยู่ สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับซึ่ง หกสิบสี่ เนี่ยที่ ดี แท็ก ขายอยู่ที่ ห้าพัน กับอีก เก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับลงมาราคาหลักพันเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับยังคงต้องติดโปรติดสัญญากับเขาอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันและสุดท้ายนะครับที่ในฝั่งของ True ตัวนี้ไปเจอมาก็คือแค่ความจุเดียวก็คือ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องที่ต้องใส่เฉพาะซิม True เท่านั้นหมดสัญญาไปปุ๊บอยากจะเอาค่ายอื่นเครือข่ายอื่นมาใส่ไม่ได้นะต้องเฉพาะซิมของ True เท่านั้นนะครับผมราคาเลยอาจจะเบาลงมากว่าเพื่อนนิดนึงตัวนี้เนี่ยสองร้อยห้าสิบหกจิกเนาะในฝั่งของ True นะครับเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็ราคาจะเบาๆเพราะว่าเขาล็อกซิมนั่นเองนั่นเป็นเครื่องล็อกซิมมาแหละที่ใครเข้าใจกันนะเนาะประมาณนี้ถือว่ามาสรุปราคาของ iPhone ทั้งหมดทั้งมวลที่ยังคงมีวางขายทั้งใน Apple Store ทั้งในเครือข่ายต่างๆนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆพิจารณาลองอัปเดตกันแล้วกันว่าในช่วงสิงหาตรงนี้เนี่ยเฮ้ยอยากจะได้ iPhone เครื่องใหม่สักเครื่องหนึ่งจะไปที่ไหนดีหรือบางคนนะครับอยากจะได้แบบว่าเฮ้ยไม่อยากติดเครือข่ายไม่อยากติดโปรแต่อยากได้แบบมือหนึ่งของแท้มีประกันนะครับและก็ราคา happy happy หน่อยนะนอกเหนือจากพวกนี้นะครับสามารถแวะไปดูได้ทุกๆเย็นนะครับในไลฟ์สดของอาตี๋รีวิวนะครับก็จะมาเจอกับตี๋ไอซ์มวยเออาร์มอะไรต่างๆนะครับที่จะมาชี้เป้าทั้งในฝั่งของ gadget รวมไปถึง iPhone iPad นะครับผมในราคาที่บอกเลยว่า happy มากๆนะฮะอันนี้แอบบอกว่าถูกกว่าในศูนย์ในช็อปเนี่ยประมาณหลัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ได้เลยบางตัวเป็นหมื่นด้วยนะครับผมก็ลองแวะมาดูใน TikTok ไลฟ์สดของอาตี๋รีวิวได้เลยถือว่ามาอัปเดตเพื่อนๆได้พิจารณากันนะในการที่จะซื้อ iPhone ตัวใหม่ในช่วงเดือนสิงหาตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะหลายๆคนจะได้เอาคลิปนี้ไปนั่งพินิจพิจารณาว่าเอ๊ะจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่อะไรยังไงในช่วงสิงหาจะซื้อตัวไหนดีราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับเขาจะได้พิจารณากันถูกนั่นเองนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ